สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เจอกับกัปตันออนนี่นะคะ คือด้วยความที่ว่ามีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หลายคนเลยแบบถามมาเข้ามาว่าทำไมเราถึงเลือกคณะภารกิจเป็นคณะนิติศาสตร์นะคะ วันนี้ออนนี่ก็เลยจะมาพูดให้ฟังไม่คือจะมาเล่าให้ฟังละกันว่ามันมีเหตุผลหรือว่ามันมีอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจให้เรานะคะอย่างแรกเลยคือย้อนกลับไปก่อนตอนมัธยมต้นนะคะ ประมาณม.1 คือจริงๆเนี่ยแต่ก่อนออนนี่เป็นคนที่แบบไม่ได้พูดเก่งเลย คือถ้าพูดตามตรงเลยก็คือว่าเป็นเด็กเรียนเด็กเนิร์ดมาก แล้วก็ใส่แว่นหนาๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีความชำนาญด้านการพูดเลย คือเราพื้นฐานเราเป็นศูนย์ เราไม่ได้ เก่งด้านการพูดมาตั้งแต่แรกนะคะ ทีนี้เนี่ยพอเราขึ้นมาประมาณแบบประถมปลายประมาณแบบป.4 ป.5 อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อาจารย์นะคะ มีอาจารย์ท่านหนึ่งเขา สั่งงานให้เราเนี่ยก็คือทุกคนนะคะให้ออกไป present หน้าห้อง แล้วตอนนั้นน่ะเราความกลัวของเราคือเยอะมาก เราไม่ชอบการพูดต่อหน้าคนมากๆเลย เพราะว่าเรารู้สึกว่าเรากลัวเราอายอะไรเงี้ยเราไม่กล้า ทีเนี้ย อาจารย์เนี่ยท่านก็เลยเหมือนบอกเราว่าแบบเฮ้ยคุณน่ะมีอะไรบางอย่างนะเขาพูดแบบนี้เลยค่ะ คือตอนนี้ยังขอบคุณอาจารย์ท่านนั้นอยู่เลย ชื่อว่าคุณครูวันวิสานะคะ ที่โรงเรียนเก่าออนนี่เองนะคะครูวันวิสาเป็นบุคคลที่ออนนี่รู้สึกซาบซึ้งมาก แล้วก็ขอบคุณมากๆ คือเพราะว่าถ้าไม่มีครูวันวิสาวันนั้นน่ะเราก็จะไม่มีวันนี้เหมือนกัน คืออาจารย์ให้โอกาสมาก คืออาจารย์เนี่ยพูดคำนึงกับเราว่าเราอ่ะเป็นคนมีอะไรบางอย่างเหมือนแกเห็นบางอย่างในตัวเราอย่างเงี้ยค่ะถ้า อาจารย์แกบอกว่าเนี่ยเหมือนออนนี่อ่ะมีอะไรบางอย่าง แต่ว่าต้องก้าวข้ามผ่านความกลัวหรือความอายไปก่อน แล้วสิ่งนั้นนะมันจะโผล่มันจะเหมือนกับมันจะแสดงออกมา พอมาวันนี้เราก็รู้แล้วว่าอ๋อมันคือพรสวรรค์นั่นเองที่อยู่ในตัวเรา ทีนี้เนี่ยพอตอนนั้นย้อนกลับอันนี้คือย้อนกลับไปนะคะ ตอนป.5 อะไรเงี้ยพอเราฟังสิ่งที่ครูวิสาพูดแล้วอะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันจะใช่หรออะไรเงี้ยเพราะเราตอนนั้นเราอายมาก เราเป็นคนไม่กล้าพูดเลย ทีนี้พอผ่านไปพอผ่านช่วงชั้นป.5 ป.6 ไปแล้วก็คือขึ้นม.1 ใช่ไหมคะขึ้นม.1 อันนี้ก็ยังอยู่โรงเรียนเดิมนะคะ เพราะว่ายังไม่มีความคิดที่จะออกไปสอบที่ไหนเลยอะไรเงี้ยก็เลยอยู่โรงเรียนเดิม พอขึ้นม.1 อะค่ะมันยิ่งชัดเจนมากขึ้นด้วยการที่ว่ามีอาจารย์คนนึงเหมือนกันเขาให้โอกาสเรา นอกเหนือจากคือจะบอกว่าอยากขอบคุณอาจารย์สองท่านนะคะที่ให้โอกาสเรามากๆ ตั้งแต่เด็กๆเลยทำให้เราได้มายืนตรงนี้นะคะอาจารย์ท่านนี้เป็นอาจารย์ที่เรายังรักแล้วก็เคารพอยู่เสมอนะคะ ท่านเนี่ยเป็นคนที่ให้โอกาสเราแบบสุดๆเลย คือพอขึ้นม.1 มาเนี่ยมันจะมีการประกวดอย่างหนึ่งที่โรงเรียนเก่านี้จะเรียกว่ารางวัลเป็นทุนนะคะ เป็นทุนการศึกษา ชื่อทุนว่าทุนผู้พูดภาษาไทยถูกต้องนะคะเป็นทุนที่จะมีทันตแพทย์หญิงคุณหญิงนงนุชเนี่ยเป็นผู้มอบทุนทีนี้เนี่ยตอนนั้นนะคะเราก็ขึ้นม.1 ก็โตประมาณนึงละแต่ก็ยังไม่ได้มีความเขาเรียกอะไรคะเก่งในชำนาญในด้านการพูดมากก็พูดได้ประมาณนึงแต่ว่าไม่ได้พูดได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้ก็ตอนนั้นเนี่ยเขาจะคัดก็คือมันมี6ห้องใช่ไหมคะมันจะมีอย่างตอนนั้นมันจะเป็นม 1/1 ม 1/2 ม 1/3 แล้วก็ไปเรื่อยๆนะคะตอนนั้นเนี่ยอยู่ม 1/2 นะคะทีนี้เนี่ยก็เหมือนกับอาจารย์ท่านนี้ก็คือสอนภาษาไทยสอนวิชาภาษาไทยนะคะแล้วเขาก็จะต้องเหมือนหาเด็กแต่ละห้องเรียนเนี่ยเพื่อไปแข่งแล้วก็เอาทุนนี้มาให้ได้ใน มันจะแข่งเป็นระดับชั้นก็คือสมมติว่าม.1 ใช่ไหมคะมี6ห้องก็จะมีตัวแทนแต่ละห้องรวมทั้งหมด6คนแล้ว6คนนี้เนี่ยก็จะแข่งกันแล้วก็เลือกเพียงแค่1คนเท่านั้นทีเนี้ยวันนั้นเป็นวันที่เราอ่ะไม่ได้เตรียมตัวไปเลยคือเราเนี่ยไปด้วยความรู้สึกว่าเราเป็นตัวเองอ่ะคือเราไม่ต้องการที่จะเตรียมตัวหรือว่าโอ้โหแบบ present อะไรมากมายคือออนนี่แค่คิดว่าการที่เราเป็นตัวเองอ่ะมันคือดีที่สุดแล้วก็เลยเอาตัวเองอะค่ะเข้าไปให้อาจารย์ทุกคนในห้องนั้นเห็นที่เป็นกรรมการอะนะคะให้เขาเห็นว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเราเป็นคนยังไงกันแน่ออนนี่ว่าอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่เราจะคัดเลือกคนคนหนึ่งเราต้องการเห็นว่าตัวตนจริงๆของเขาเป็นยังไงเราไม่ได้ต้องการเห็นว่าสิ่งที่เขาพยายามจะเป็นเป็นยังไงแต่เราต้องการเห็นว่าตัวตนที่แท้จริงของเขาเป็นยังไงแล้ววันนั้นน่ะจำได้เลยว่าอาจารย์เนี่ยไม่ถามอะไรเรายากเลยแต่ว่าให้เราอธิบายว่าตอนที่เราทำกิจกรรมในโรงเรียนอะเรา ทำกิจกรรมอะไรมาบ้างแล้วเราชอบอะไรในกิจกรรมนั้นซึ่งมันเป็นคำถามที่ง่ายมากแต่ตอบยากมากพูดเลยเพราะว่ามันไม่ใช่คำถามคือมันเป็นคำถามปลายเปิดและเป็นคำถามที่ตอบให้คนฟังประทับใจเนี่ยทำได้ค่อนข้างยากแล้ววันนั้นเนี่ยออนนี่ไม่ได้ใช้เทคนิคอะไรเลยค่ะพูดจากใจล้วนๆเลยคือออนนี่รู้สึกว่าสิ่งสำคัญที่สุดในการพูดให้คนฟังประทับใจคือการพูดออกมาจากใจถ้าคุณพูดออกมาจากใจทุกคำพูดของคุณเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่มันตาตรึงแล้วคนฟังอ่ะเขาจะฟังแล้วมันได้อะไรกลับไปนึกออกไหมคะเหมือนเป็น message เบาๆอย่างเงี้ยทีเนี้ยพอเรา ประกวดเสร็จใช่ไหมคะเขาเรียกว่าแข่งขันเนาะมันจะมี6คนแล้วทีนี้พอประกาศผลเราได้รางวัลก็คือมันจะเป็นทุนถูกไหมคะเป็นทุนอันนี้คือเกียรติบัตรนะคะที่ทางโรงเรียนเนี่ยให้เราคือจะบอกว่าเรารักมากเรายังคงแบบขอบคุณโรงเรียนเก่าอยู่ตลอดเวลาว่าเฮ้ยเขาให้โอกาสเรามากๆนะคะแล้วมันเป็นรางวัลที่ออนนี่จะบอกว่ามันเป็นเสมือนกับประตูเลยด้วยซ้ำอ่ะคือมันเป็นประตูที่เปิดให้แบบให้เราได้เห็นว่าเฮ้ยเรามีความสามารถด้านการพูดเราสามารถทำมันได้เหมือนกับจากเด็กคนนึงที่ไม่รู้เลยว่าตัวเองมีพรสวรรค์อะไรแล้ววันหนึ่งอ่ะสิ่งเนี้ยมันคือเหมือนเป็นประตูอะค่ะที่มันเปิดให้เราเห็นว่าอ๋อ คุณมีความสามารถด้านนี้แบบเนี้ยแล้วพอเราม.1 ใช่ไหมคะรับรางวัลม.2 ก็จะเป็นช่วงเวลาที่เราต้องใช้ทุนก็คือต้องทำงานเพื่อใช้ทุนที่เราได้มาแล้วก็ในการใช้ทุนเนี่ยก็จะเป็นการพูดล้วนๆเลยเป็นการพูดหน้าเสาธงคือโรงเรียนเก่าอันนี้เก๋มากคือเขาจะให้พูดหน้าเสาธงแล้วก็จะออกลำโพงทั่วโรงเรียนนะคะก็ในการพูดเนี่ยก็จะมีหัวข้อแตกต่างออกไปนะก็คืออย่างสมมติว่ามีนักเรียนไปแข่งมาใช่ไหมคะแล้วได้รางวัลอย่างเงี้ยเราก็จะมีหน้าที่เป็นเสมือนพิธีกรเนาะไปแบบเนี้ยไปประกาศนะคะก็คือจะมีไมค์ใช่ไหมแล้วก็พูดหน้าเสาธงแล้วก็มันก็จะออกนะคะอินเตอร์คอมทั่วโรงเรียนเลยอะไรเงี้ยคือมันเป็นอะไรที่เรากดดันมากเพราะว่าตอนนั้นนะแต่มันฝึกอะไรเราเยอะมากเลยนะคือตอนนั้นที่ออนนี่ไปทำอ่ะมันจะเป็นหน้าเสาธงใช่ไหมนึกภาพป่ะมันจะเป็นแบบลานกว้างๆแล้วก็แบบมีครูใหญ่มีโอ้โหอาจารย์มากมายยืนอยู่ตรงนั้นนะคะแล้วเราเนี่ยจะต้องทำหน้าที่ท่ามกลางความกดดันจากอาจารย์จากครูมากมายตรงนั้นเราต้องผ่านไปให้ได้แล้วเชื่อไหมว่ามันสอนอะไรเราเยอะมากมันสอนให้ออนนี่รู้เป็นคนที่ค่อยๆพูดแล้วก็ คิดก่อนที่จะพูดเสมอเพราะว่าอย่าลืมว่าเราไม่ได้พูดให้ตัวเราฟังคนเดียวเราพูดให้คนทั้งโรงเรียนฟังดังนั้นเนี่ยคำพูดของเราเนี่ยมันจะต้องเป็นคำพูดที่แบบมันจะต้องผ่านการกลั่นกรองมาก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าโชคดีมากที่ในการพูดครั้งนั้นนะคะจะมีโพยเขาเรียกว่าสคริปต์จะมีสคริปต์ทุกครั้งเลยนะคะแล้วก็จะไม่ค่อยพลาดเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ได้เป็นการพูดสดเนาะอันนี้คือข้อดีแต่ว่ามันฝึกอะไรเราเยอะมากคือมันฝึกให้เราเป็นคนมีวินัยด้วยเพราะว่าออนนี่ต้องตื่นทุกเช้าไปโรงเรียนต้องไปเช้าเพราะว่าหนึ่งเลยคือต้องเอาสคริปต์เนี้ยไปให้อาจารย์ตรวจก่อนว่าเฮ้ยมันผ่านไหมแล้วถึงจะค่อยเอาสคริปต์เนี้ยไปอ่านไม่ใช่ว่าแบบเดินไปแล้วอ่านเลยไม่ใช่นะคะต้องมีการทำการบ้านมาก่อนเสมอดังนั้นเนี่ยสิ่งนี้ก็จะเป็นอะไรที่เป็นบทเป็นเหมือนกับหนังสือชีวิตเล่มแรกเลยอะที่แบบเราภูมิใจมากคือการฝึกการเป็นคนมีวินัยในการทำอะไรบางอย่างหรือการทำสิ่งสิ่งหนึ่งให้มัน success ได้อะมันต้องมีวินัยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วก็ไม่ว่าจะทำอะไรไม่ว่าจะอยู่ไหนอะค่ะวินัยคือสิ่งที่มันเป็นอะไรที่แบบต้องมีติดตัวเสมออะไรเงี้ยแล้วก็เชื่อไหมว่าหลังจากวันนั้นพอเข้าเตรียมมาเนี่ยไอสิ่งเนี้ยมันคือสิ่งที่เราได้ใช้ตลอดเลยคือการมีวินัย แล้วก็อันเนี้ยค่ะก็จะเป็นถัดจากนี้เนาะถัดจากอันนี้คือม.1 นะคะถัดจากนี้มาเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่สอบเข้าเตรียมละทีนี้เนี่ยพอเราเข้าเตรียมก็ยิ่งชัดเจนมากขึ้นด้วยการที่ว่าอันนี้อ่ะพอรู้ตัวละว่าเราชอบด้านการพูดใช่ไหมคะก็เลยลองพอสอบเข้าเตรียมได้นะก็มันเตรียมอุดมเนี่ยเขาจะมีชมรมเยอะมากเลยแต่ว่าออนนี่เคยได้ยินว่ามีชมรมนึงชื่อว่าชมรมวาทศิลป์เป็นเกี่ยวกับการพูดนะคะแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราสนใจอะเราแบบเราอยากรู้ว่าข้างในเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็เลยไปสมัครคือรุ่นออนนี่จะเป็นรุ่นที่ ไปต่อคิวแล้วก็ออดิชั่นคือเป็นรุ่นที่แบบ จะบอกว่าไงดี คือเป็นรุ่นที่ต้องเดินไปกรอกข้อมูลอะคือไม่ใช่กรอกออนไลน์เนี่ยหรอไหมคืออย่างปัจจุบันเนี้ยรุ่นน้องเนี่ยเขาจะใช้วิธีการกรอกออนไลน์แล้วเป็น Google Form Google Doc ก็ว่ากันไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอรุ่นนี้อาจจะเป็นรุ่นที่ต้องไปกรอกก็คือไปเขียนหน้าห้องเลยว่าเราอยากเข้าชมรมนี้อะไรเงี้ยแล้วก็เชื่อไหมว่าการไปออดิชั่นอะโหดมากคือการไปออดิชั่นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยคือเราจะต้องไปทั้งหมด3รอบการออดิชั่นวาทศิลป์คือโหดมากออดิชั่นทั้งหมด3รอบนะคะรอบแรกรอบ2รอบ3ถึงจะได้สมาชิกหรือว่าผู้ร่วมชมรมเนี่ยเข้าไปซึ่งมันเป็นอะไรที่ท้าทายมากและต้องอาศัยความอดทนมากเพราะว่าการที่เราจะไปออดิชั่นเนี่ยเราไม่ใช่ว่าเดินเข้าไปแล้วเข้าไปได้เลยเราต้องมาต่อคิวนะคะของเพื่อนๆที่เยอะมากตอนนั้นแต่เชื่อไหมว่าเราไปด้วยใจจริงๆอะคือ การรอคิวเราไม่กลัวเลยเพราะเรามีความรู้สึกว่าเราอยากทำแล้วเรามีความรู้สึกว่านี่คือ passion ของเราแล้วการแค่เรารอคิวอะมันไม่ได้เป็นเรื่องที่โหดร้ายเลยแล้วเชื่อไหมว่ากว่าจะได้ออดิชั่นคือบางทีได้ออดิชั่น2ทุ่มเสร็จ4ทุ่มอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันดังนั้นนะคะคือเลยจะบอกทุกคนว่าอะไรก็ตามที่มันเป็น passion ของคุณน่ะทำไปเหอะเพราะสุดท้ายแล้วอะมันคือสิ่งที่คุณจะรักมันไปตลอดชีวิตเลยแล้วมันจะเป็นสิ่งที่อยู่ในใจคุณไปตลอดและนี่แหละก็คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงแบบชอบการพูดมาจนถึงทุกวันนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เริ่มชัดเจนขึ้นมาเรื่อยๆจากเด็กคนหนึ่งที่ก็ไม่ได้มีพื้นฐานด้านการพูดเลยแล้วมันก็ค่อยๆเหมือนพัฒนามาขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะทีเนี้ยพอเข้าเตรียมมาเนี่ยมันก็จะมี สิ่งที่เรียกว่า Speech Freshie ถูกไหมคะคือทุกคนน่าจะพอรู้จักเนาะแบบ feel เหมือนแบบว่าพิธีกรอย่างนี้แหละแต่ว่าจะเป็นพิธีกรที่ หมายถึงว่าพวกเราอะค่ะจะต้องทำหลายอย่างมากก็คือต้องทำทั้งโต้วาทีทั้งพิธีกร ทั้ง ดีเจนะคะแล้วก็เราจะต้องทำสุนทรพจน์ให้ได้ด้วยอันนี้คือ4อย่างที่ Speech Freshie ต้องทำให้ได้แล้วคือใน1รุ่นนะคะจะมีประมาณ5คนแต่5คนนี้ก็จะมีความสามารถที่มันเฉพาะทางต่างกันออกไปอย่างวันนี้ก็จะเป็นสายพิธีกรกับสายดีเจเป็นหลักนะคะส่วนก็จะมีเพื่อนอีกหลายๆคนเลยที่เขาก็จะอย่างเพื่อนใน Speech Freshie ค่ะก็จะมีบางคนที่เป็นสายดีเจหรือว่าเป็นสายสุนทรพจน์หรือว่าเป็นสายพิธีกรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะใน5คนเนี่ยก็จะมีแยกออกไปเลยว่าใครเป็นสายอะไรบ้างนะคะซึ่ง การคัดเลือก Speech Freshie เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งใบเบิกทางที่มันสร้างโอกาสแล้วมันก็สร้างอะไรหลายๆอย่างให้เรามากๆจนมันการเป็น Speech Freshie ค่ะทำให้ออนนี่เห็นภาพตัวเองชัดมากในด้านของการพูดเพราะว่ามันได้ทำทุกอย่างเลยครบ4อย่างทั้งสุนทรพจน์โต้วาทีพิธีกรแล้วก็ดีเจมันครบทุกองค์ประกอบแล้วจริงๆอะค่ะมันก็ทำให้เรารู้ว่าอ๋อเราเป็นคนที่แบบสามารถพูดได้มีความสามารถด้านการพูดนะแบบนี้ก็เลยทำให้เรายิ่ง เหมือนกับพอเรารู้แล้วว่าเรามีอันเนี้ยเป็น point หลักของเราอะค่ะเราก็เลยพยายามจะใช้จุดเนี้ยเป็น เสมือนแรงผลักดันนะคะให้เราแบบดีขึ้นดีขึ้นในทุกๆวันเหมือนเราก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆเราไม่อยากหยุดพัฒนาเพราะเรารู้สึกว่าการที่เราอยากเป็น best version ของตัวเองไปเรื่อยๆค่ะมันคือสิ่งที่ดีที่สุดก็เลยจากวันนั้นที่เป็น 11 Freshie ใช่ไหมคะอันนี้คือรุ่นที่16นะคะรุ่นที่16ปัจจุบันนี้คือรุ่นที่18ก็คือผ่านมาแล้ว2ปีเนาะแล้วก็หลังจาก 11 Freshie เนี่ยภาพมันก็ยิ่งชัดเจนมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ พอมาเป็นช่วงแบบที่เราอ่ะได้มีโอกาสไปแข่งตัวนี้เลยนะคะคือการประกวดเล่าข่าวนะคะซึ่งจัดโดยชมรมวาทศิลป์เหมือนกันคือตอนนั้นเนี่ยเราเป็นคนที่แบบว่าเวลาที่มีงานอะไรอย่างเงี้ยเราจะทำหมดเลยเพราะเรามีความรู้สึกว่างานทุกงานนะคะมันสอนเราหมดมันสอนให้เราโตขึ้นในทุกๆด้านในทุกๆวันดังนั้นเนี่ยเราจะไม่ปฏิเสธงานเลยคือเป็นคนที่เป็นคนแปลกอย่างนึงคือแบบต่อให้เหนื่อยแค่ไหนหรือแบบไม่ไหวแล้วแค่ไหนอ่ะจะไม่ปฏิเสธงานคือถ้ามีงานเข้ามาหรือว่ามีการประกวดหรือแข่งขันอะไรเข้ามาเราจะรับหมดเรารู้สึกว่าทุกงานเนี่ยมันมีคุณค่าของมันแล้วมันก็สอนอะไรเราได้ทุกงานเราจะไม่มีวันปฏิเสธงานเลยยกเว้นว่าไม่ไหวจริงๆป่วยเข้าโรงพยาบาลอะไรแต่ว่าถ้าเรายังไหวอ่ะยังทำได้เราทำทุกงานแล้วอันนี้เป็นคนที่สู้มากคือแบบหมายถึงว่าถ้าไม่จนจนจริงๆอ่ะหมายถึงว่าแบบไม่ไหวแล้วน็อกแล้วอะไรเงี้ยจะไปทำทุกงานแล้วก็จะทำแบบทุ่มอ่ะคือใส่สุดจริงๆคือจะไม่มีการกักเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่า once in a lifetime ค่ะมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นที่คุณสามารถทำได้ทำให้เต็มที่ที่สุดเพราะ the last แล้วอะค่ะมันไม่มีอะไรที่มันจะแย่ไปกว่าการที่เรายังไม่ได้ทำนี่คือสิ่งที่เราคิดเสมอเลยว่าถ้ามันจะทำไม่ได้อะค่อยว่ากันหมายถึงว่าถ้ามันจะทำแล้วมันไม่ดีอะค่อยว่ากันแต่ขอให้ทำไปก่อนขอดูก่อนว่าเฮ้ยมันจะดีหรือไม่ดีอันนี้ก็เหมือนกันคือเราเนี่ยลงประกวดเพราะว่าเราอยากรู้ว่าเราอะสามารถจะทำได้ไหมก็เลยลงประกวดดูอันนี้คือการประกวดเล่าข่าวนะคะเป็นการประกวดที่เราภูมิใจมากเพราะว่าตอนที่ไปประกวดเนี่ยเขาจะให้เราเหมือนเตรียมข่าวไปเองก่อนอันนี้คือรอบแรกนะคะให้เราเตรียมข่าวที่เราสนใจเนี่ยไปอ่านให้เขาฟังก่อนเสร็จแล้วรอบ2ก็จะมีข่าวของเขาเองให้เราอ่านแล้วสรุปแล้วเล่าให้เขาฟังว่าเฮ้ยจริงๆแล้วข่าวเนี้ยมันเป็นยังไงแล้วก็ตอนนั้นจำได้ว่าได้ข่าวเรื่องของการเปลี่ยนระบบ TCAS พอดีนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกข่าวการศึกษาอะไรอย่างเงี้ยก็อ่านแล้วสรุปแล้วก็ให้กรรมการฟังซึ่งจำได้เลยว่าวันนั้นน่ะเราอะไม่ได้เตรียมตัวไปเยอะเลยคือแค่รู้ว่าอ๋อมันต้องสรุปข่าวก็คือเราต้องอ่านก่อนแล้วก็ทำความเข้าใจแล้วก็พูดออกไปซึ่งพอเราพูดออกไปแล้วเนี่ยผลคือเราชนะเลิศเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันยิ่งทำให้ภาพชัดเจนมากขึ้นว่าเรามีความสามารถด้านการพูดจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หลังจากวันนั้นมาอันนี้คือผ่านมาแล้ว2ปีนะคะก็ยังคงกลับไปช่วยน้องๆในการฟอร์มทีมประกวดอยู่ตลอดคือถ้ามีอะไรให้ช่วยก็คือจะเข้าไปช่วยเพราะเรามีความรู้สึกว่าเราอยากเห็นการเจริญเติบโตของแต่ละเวทีอะค่ะคืออย่างเล่าข่าวอย่างเงี้ยคือออนนี่ก็อยากเห็นนะว่าในปีนี้มันจะเป็นยังไงเราอยากเป็นส่วนหนึ่งอะอาจจะเป็นส่วนเล็กๆก็ได้แต่ว่าเราอยากเป็นส่วนหนึ่งของน้องๆอยากเห็นว่าเฮ้ยจากวันนั้นอะที่เราเป็นคนแข่งอะแล้วพอวันหนึ่งที่เรา ต้องมาเป็นคนนอกแล้วเราอยากรู้ว่ามองเข้าไปอ่ะอยากเห็นว่าเฮ้ยมันพัฒนามาจากจุดนั้นที่เราเคยนั่งอยู่อ่ะมากน้อยแค่ไหนอยากรู้ว่าจากวันนั้นที่เราเป็นเด็กแบบไม่ได้เก่งเลยอะไรเงี้ยแล้วไปประกวดเราได้รางวัลมาอยากรู้ว่าพอมันผ่านตรงนั้นมาแล้วอ่ะน้องๆเขาจะมีภาพหรือว่ามีการพัฒนาอะไรที่มันมากขึ้นไหมเราอยากเห็นว่าวันนึงอ่ะเราจะได้เป็นคนนอกที่แบบโอ๊ยพูดแล้วจะร้องไห้คือ มันเป็นอะไรที่แบบเราทำเพราะว่า passion จริงๆคือ เราจะบอกทุกคนเสมอเลยว่าแบบน้องๆก็เหมือนกันอะไรเงี้ยเวลาที่เราจะไปประกวดหรือสมัครอะไรก็ตามคุณให้ passion มันไปแบบเต็มที่แล้วคุณไม่มีวันเสียใจแน่นอนคือมันไม่มีอะไรน่าเสียใจไปกว่าการที่เราทำมันไม่เต็มที่เนาะก็นั่นแหละทุกครั้งเวลาที่เรา ได้ลองทำอะไรอย่างเราเงี้ยพอเรากลับมาพูดใช่ป่ะเราก็จะเหมือนแบบมันคือความที่มันแบบมันตื้นมันแบบมันขึ้นมาจริงๆอะตรงที่ว่าแบบจากเด็กคนนึงอย่างเราเงี้ยคือไม่ได้เป็นคนที่แบบมีพื้นฐานอะไรขนาดนั้นแต่ว่าก็ลองทำเพราะว่า passion แล้วคำว่า passion อะมันตีราคาไม่ได้อะมันเป็นสิ่งที่แบบอยู่ในใจของทุกคนน่ะอันนี้ว่าทุกคนมี passion ของตัวเองแล้วเวลาที่ passion เรามัน success อะมันจะแบบมันจะดีใจอะมันจะแบบมันจะ happy มันจะมีอะไรบางอย่างที่มันแบบพูดไม่ได้แต่ว่ามันคือสิ่งที่มันอยู่ในใจเราอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือเรื่องราวแบบทั้งหมดที่เป็นไดอารี่ส่วนตัวเลยนะเนี่ย เป็นไดอารี่เรื่องเล่าส่วนตัวมากนะคะแล้วก็แบบอยากเล่าให้ทุกคนฟังว่าจริงๆแล้วเราที่เห็นแบบเนี้ยเราก็ผ่านการพัฒนามาแล้วอะค่ะไม่ได้เป็นแบบนี้ตั้งแต่เกิดอะไรเงี้ยเราก็ผ่านจุดที่เราก็ล้มมาเหมือนกันแล้วพอล้มเราก็แค่ลุกแล้วเราก็สู้ต่ออะไรเงี้ยมันก็เลยแบบมาจนถึงทุกวันนี้ได้อะไรเงี้ยแล้วก็ การพูดหลายคนสงสัยใช่ไหมว่าเฮ้ยพูดมานานมากเลยการพูดมันเกี่ยวข้องอะไรกับการสอบคณะภารกิจถูกไหมคะคือขอพูดอย่างนี้ก่อนละกันคือในปัจจุบันนี้เราต้องยอมรับว่ากฎหมายไทยก็ยังมีช่องโหว่หลายๆเรื่องหลายๆประการที่เรา บางอันออนนี้อาจจะแบบไม่สามารถพูดได้เนอะแต่ว่าออนนี้แค่อยากเป็นเสียงเสียงหนึ่งที่แบบอย่างน้อยเราอยากใช้ความสามารถที่เรามีอะค่ะได้ช่วยคนอื่นด้วย สิ่งสำคัญที่สุดเลยคือคนเรามันเกิดมาครั้งเดียวออนนี้อยากทำให้มันสำเร็จทั้งตัวเองด้วยทั้งตัวเอง success แล้วคนรอบข้าง success แล้วก็คนส่วนรวมในสังคมด้วยเรามีความรู้สึกว่าการที่เราเป็นคนมีความสามารถในการพูดอะอยากใช้การพูดของเราเพื่อช่วยคนอื่นเพื่อให้คนอื่นเนี่ยที่เขากำลังทุกข์ร้อนอยู่เนี่ยให้เขาสบายใจขึ้นเราก็เลยอยากเรียนนิติศาสตร์แล้วก็เรารู้สึกว่าการเรียนกฎหมายเนี่ยมันคือการที่เรามีความรู้เอาไว้เป็นองค์ความรู้ไว้ก่อนแต่เหนือสิ่งอื่นใดคือการเอาการพูดของเราอะค่ะเข้าไปปรับใช้กับองค์ความรู้ที่เรามีแล้วเอาไปช่วยเหลือคนอื่นนั่นคือสิ่งที่ทำไมถึงเป็นเหตุผลหลักที่เราอยากเรียนนะคะมันอาจจะตอบคำถามทุกคนได้ประมาณนึงเนอะว่าทำไมเราถึงเลือกคณะภารกิจเป็นคณะนิติศาสตร์เพราะว่าเราอยากใช้เสียงของเราเนี่ยช่วยเหลือคนอื่นได้แล้วเราก็อยากทำให้ทุกคนรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเป็นคนมีความสามารถด้านการพูดเราสามารถทำได้หลากหลายสาขามากไม่ได้จำกัดอยู่แค่ว่าเราต้องเรียนทางด้านการพูดโดยตรงเราสามารถเรียนอย่างอื่นได้แล้วเอาการพูดของเราเนี่ยเข้าไปปรับใช้ ออนนี่เชื่อว่าทุกคนนะคะจะมีสิ่งที่ชอบอย่างหนึ่งแล้วสิ่งที่อยากทำอาจจะคนละทางก็ได้ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเอา2อย่างนี้มารวมกันได้ มันก็จะเป็นความสำเร็จอย่างหนึ่งที่ออนนี่เชื่อว่าทุกคนน่าจะมีตรงนี้กัน แล้วก็น่าจะ push ตัวเองแล้วก็ไปถึงจุดนั้นให้ได้นะคะก็สุดท้ายแล้วเลยก็อยากจะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนสำหรับการสู้ตาม passion เนาะทุกครั้งเวลาที่ออนนี่พูดถึง passion อ่ะมันจะเป็นสิ่งที่มันค่อนข้าง sensitive แล้วก็ค่อนข้างสะเทือนใจนิดนึงเรื่อง passion นะเพราะว่าเราเป็นคนที่สู้ด้วย passion จริงๆดังนั้นเนี่ยเราก็เลยอยากบอกทุกคนว่าสู้เถอะเพราะว่า passion ของคุณอ่ะมันคือสิ่งที่มันซื้อขายไม่ได้และมันก็เป็นสิ่งที่ไม่สามารถที่จะ บังคับกันได้ถ้าคุณทำตาม passion ของคุณแล้วเนี่ยไม่มีอะไรต้องเสียใจสุดท้ายแล้วก็ฝากทุกคนนะคะสู้ๆแล้วก็ออนนี่เชื่อว่าวันหนึ่งอ่ะเราจะทำ passion นั้นสำเร็จและเราก็จะได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของ อนาคตที่เราได้สร้างขึ้นด้วยตัวเองได้จริงๆก็อยากฝากทุกคนนะคะที่กำลังรับชมเด็กดี TCAS Reality อยู่ เป็นกำลังใจนะคะให้พวกเรากัปตัน4คนด้วยแล้วก็อย่าลืมค่ะหา passion ของตัวเองให้เจอแล้วเราจะสู้ไปด้วยกันนะคะก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ฟังกันมา <laughs> นานมากนะคะก็ยังไงก็ตามนะคะขอให้ทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะที่ตัวเองตั้งใจแล้วก็มุ่งหวังเนาะก็วันนี้นะคะก็น่าจะเป็นคลิปที่ตั้งใจทำมากที่สุดเพราะว่าเราพูดแบบจากใจจริงๆมันหมดเปลือกแล้วอะมันไม่มีอะไรแล้วจริงๆก็เลยอยากจะให้ทุกคนนะคะเป็นกำลังใจให้ออนนี่ด้วยแล้วก็ไว้เรามาเจอกันอีกครั้งนะคะสำหรับคลิปต่อไปอย่าลืมนะคะกด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์นะคะใต้คำถามใน YouTube ไว้ได้เลยนะถ้าเราว่างเมื่อไหร่เราจะรีบตอบทุกคนเลยบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ